นะครับ ซึ่งจบปริญญาโทมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นะครับ ตั้งแต่ปี สามเจ็ด ผมจบวิทยาศาสตร์ปริญญาโทมา วันนี้ผมต้องไปเรียนปริญญาเอก ต่อ เรียนสาขา ดี บี เอ Doctor of Business Administration บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตครับ เรียนเพื่ออะไรครับ เรียนเพื่อที่เราได้เอาแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เนี่ยไปทำเป็นงานดุษฎีนิพนธ์ งานวิจัยระดับปริญญาเอกนั่นเอง เป็นดุษฎีนิพนธ์ มันวันนี้ครับ หัวข้อที่ผม จะทำดุษฎีนิพนธ์ นะครับระดับปริญญาเอกนี่ครับ แนวทางการบริหารทุนมนุษย์แบบบูรณาการของธุรกิจการตลาดหลายระดับ ด้วยเทคโนโลยีระบบกระเป๋าเงินอัจฉริยะในประเทศไทยก็คือ ไอ ที เอส นั่นเอง Internet นะ Business Intelligence Top Up System ไอ ที เอส นี่คือชื่อภาษาอังกฤษ นี่คือชื่อภาษาไทย เพราะเมื่องานวิจัยนี้เสร็จสิ้นภายในปีนี้ มันถูกตีพิมพ์ลงไปในฐานนะครับของงานวิจัย นะครับ ที่สามารถที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ นั่นหมายว่าเมื่อสมาชิก Top Up ขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ทุกคนสามารถที่จะนำเสนอแล้วก็อะไรครับ ข้อมูล จากงานวิจัย ในระดับปริญญาเอกตรงนี้ได้ ซึ่งเป็นครับมันก็จะสร้างความเชื่อมั่นจริงไหมครับ และความเข้าใจให้กับผู้คนทั้งโลกได้ วันนี้คือวิสัยทัศน์ของ Top Up ที่ผมเองจึงต้องยอมที่จะต้องเหนื่อย นะครับ ไปนั่งเรียนไปสอบไปอ่านหนังสือ แล้ววันพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมก็ต้องไปสอบ เพื่อที่จะ present งานวิจัยเขาเรียกสอบสามบท สามบทเสร็จอีกทีแล้วก็สอบห้าบท แล้วก็จบเพราะสมาชิก Top Up Tourist ก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยนี้ด้วย เป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยนี้ด้วยนะครับเพราะเมื่องานวิจัยนี้ถูกเผยแพร่ไป ใน ในในระบบฐานการศึกษา คุณว่าเป็นไงครับ ความน่าเชื่อถือมีไหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ Top Up Tourist เราได้ มีวิสัยทัศน์แล้วก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเพราะ เราก็ต้องดำเนินเองนะครับ เพราะผมในฐานะที่ผมเป็นผู้คิดค้นและก็สร้างมันขึ้นมา ผมจะต้องทำมันด้วยตัวเอง